เออต้องอวยพรก่อนไหม ขอให้พี่แฟมมีความสุขมากๆ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีอุปสรรคก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็เป็นคนดียิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเสมอเสมอเสมอ
มีอย่างอื่นอีกไหม
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง FE Reality วันนี้มาในชุดนักศึกษาเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับคอนโดค่ะ เพราะว่าวันนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดของพี่แฟมนั่นเอง Happy birthday นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอิญกับพี่แฟมเนี่ยมีนัดกันไปทำบุญลงศพแล้วก็ไปกินสเต็กเพราะว่าพี่แฟมอยากกินสเต็กวันนี้ แล้วเมื่อวานก็ไปซื้อเทียนมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะจุดเค้กช็อกโกแลตให้พี่แฟมนะคะเนี่ยเดี๋ยวถึงเอิญถึงคอนโดแล้วขอตัวไปแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนแล้วเอิญก็มีของขวัญให้พี่แฟมด้วยแต่ต้องขออุบไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กลับมาอีกครั้งเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยพร้อมออกแล้วนะคะทุกคน แต่เหลืออย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือพี่แฟมของเราเนี่ยยังไม่มาค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคุณชายเขามารับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเป็นยังไง
สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FE Reality นะครับยังไม่ได้คิดสโลแกนอะไรทั้งสิ้นนะวันนี้ก็เป็นวันดีของผมนะครับที่จะได้ไปเจอกับน้องเอิญอีกแล้ว จริงๆมันเป็นวันเกิดผมนะครับเป็นวันสำคัญของผม ซึ่งก็คุยกับน้องเอิญไว้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวกันนะครับน้องเอิญวันนี้ก็เรียนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเจอกับน้องเอิญน่าจะอีกสักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับหกโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณตอนเย็นละหกโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่คอนโดน้องเอิญเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเอิญกำลังทำอะไรอยู่นะไม่รู้ว่าน้องเอิญจะเซอร์ไพรส์อะไรไหมก็ต้องรอติดตามเพราะว่าไม่ได้นัดไม่ได้จัดแจงอะไรกันนะครับก็รู้แต่ว่านัดวันนี้แล้วน้องเอิญเตรียมอะไรมาผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับแต่รู้แหละว่ามันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์แหละเออเซอร์ไพรส์เล็กๆใช่ไหมล่ะให้เรารู้สึกแบบว่าประทับใจอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้เราก็ต้องดูสถานการณ์หน้างานนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงก็ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับเราไปหาน้องเอิญกันดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับเดี๋ยวน้องเอิญรอนานนะครับไปเลย let's go อยู่กับน้องเอิญแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหัวลำโพงนะคะ พาพี่แฟมมาทำบุญลงศพ
นั่งรถกันมานะครับวันนี้ผมให้คุณหนูเขาคิดโปรแกรมให้ผมเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาแบบนี้นะครับ
ก็ทำบุญให้ทั่ววัดเลยทำทุกสิ่งวันเกิดอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็พาพี่แฟมไปกินสเต็กค่ะ
นี่นี่คือโปรแกรมแบบว่าคิดมาแล้ว
ใช่ แล้วก็กินเค้กช็อกโกแลตเพราะว่าเมื่อวานถามว่าพี่แฟมชอบกินเค้กอะไร
<laughs> อันนี้เป็นไง
แล้วก็เดี๋ยวให้ของขวัญพี่แฟมแล้วก็อวยพรพี่แฟม
เป็นไงฮะ
เก็บไว้ก่อนแต่ไม่ได้เตรียมมานะ
นี่คือ จัด
คำอวยพร
ก็คือเอิญจัดแจงทุกอย่างไว้แล้วคือจริงๆแล้วแผนจะได้เริ่มกี่โมง
หก
หกโมงนี่กี่โมงแล้ว
สอง
สองทุ่ม
จะสามแล้วสามทุ่มแล้ว
สองจะสามงั้นเดี๋ยวไปทำบุญกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าคนมันค่อนข้างที่จะ
จ้า น้อย
น้อยแต่ว่ามันต้องแบบสำรวมไงอยู่ในวัดนะเราก็ต้องสำรวมนิดนึงนะครับเอาบุญมาฝากทุกคนไปทำบุญกันดีกว่า
ใช่
อันนี้คืออะไรครับคือทำบุญอะไร
จ่ายตังค์หรือเปล่า ทำบุญลงศพเดี๋ยวเราเขียนชื่อเสร็จแล้วก็เหมือนจ่ายเงินแล้วเราก็เอาชื่อไปแปะ
อืม อืมไปแผ่ลงศพแล้วเหมือนมันมันเขาเขาทำไมต้องทำบุญลงศพอ่ะ
ที่ลงศพ
คือมัน
ก็เหมือนกับสมมติคนไร้ญาติขาดมิตรเขาไม่มีตังค์ทำงานศพอะไรประมาณนี้
อืม อืมแล้วเราก็จะได้บุญในวันเกิดเราด้วยเนาะ
แต่เอิญเอิญไม่รู้จริงไหมนะคะอย่าทัวร์ลงนะ
<laughs> แต่ก็อยากทำดีแล้วแหละมาทำบุญใช่ไหมล่ะมันก็เป็นบุญ
เรามีจิตใจที่ดี
เดี๋ยวไปลงชื่อกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเขียนแผ่นทองนะคะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดทำบุญ
คือผมไม่ค่อยได้มาทำอะไรอย่างนี้เลยไม่รู้คน น้องอย่างคล่องอะ โอเคเรียบร้อย ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อิ่มบุญอิ่มใจไหมคะ
อิ่มบุญอิ่มใจมากน้องเอิญน่ารักมากพาที่มาทำมากที่สุด
มากแค่ไหน เต็มร้อย
เต็มร้อยก็ ร้อยห้าสิบไป
ดีมาก
ต้องล้นต้องล้นให้ล้นล้นไว้ก่อนเดี๋ยวแบบจะน้อยใจเฮ้ยดีมากเลยผมรู้สึกดีมากเลยนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะพี่แฟมก็ไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้ไงอันนี้พอน้องเอิญ พามาทำมันก็รู้สึกสบายใจครับมันเป็นวันเกิดด้วยไง
เราต้องทำแต่สิ่งดีๆ
ใช่ใช่แล้ว มีโปรแกรมอะไรต่อครับ
ไปรับประทานสเต็กของพี่แฟม
นี่เขาแบบว่าจัดแจงร้านจัดแจงทุกอย่างไว้แล้ว
ใช่ ตามใจทุกอย่างอ่ะ
<laughs> วันเกิดไง
ดีขนาดนี้
<laughs> ดีขนาดนี้ให้คนอื่นก็พูดไหม
แหม
<laughs> เป็นไงไปเดี๋ยวเราไปสเต็กแล้วนะครับ
ไปไป
warp ไหมหรือว่าไม่ warp
ว่าไป
warp ไปเอา warp
ว้าย เป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก คือบอกบอกน้องเอิญว่าอยากกินสเต็กเออลองเลือกร้านดู
ใช่ก็เลยจัดให้
แล้วคือองค์ประกอบครบนะ มีเค้กมีอะไรด้วยนะ คือแบบเจ๋งมาก
ใช่แต่ขาดอย่างเดียวคือเค้กช็อกโกแลต
ก็ไม่เป็นไรหรอก สเต็กสเต็กค็อกเทล โอเค สมกับมาสวีทกันจริง ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น แปดสิบ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ร้านอะไรอ่ะ
Wallflower
Wallflower
Bar yes
รออาหารกัน เมนูอะไรครับ
อันนี้เนื้อริบอายนะคะ ส่วนของเอิญเป็นเอ่อเนื้อย่างวาซาบิ ตามใจนะคะทุกอย่างทุกสิ่ง ดีไหม
เป็นไงครับ
เป็นไง อ้าว เอิญต้องถาม
<laughs>
happy ไหมคะ กินสเต็กเนื้อ ribeye
happy มาก
ใครเลี้ยงบอกเขาไปสิ
happy มาก คุณหนูเลี้ยง
happy ไหมคะ
happy มากแล้วแบบว่า เอ้ยทำไมถึงให้ผู้หญิงเลี้ยงว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราตกลงกันนะครับเออ
เป็นสายเปย์ วันเกิดเราก็ต้องมีคนเลี้ยงเราใช่ไหมทุกคน
อ่า
แล้วเดี๋ยววันเกิดเอิญพี่แฟมก็จะเลี้ยง
กลายพี่จนเลยวะเนี่ย
เอาอะคูณสองนะ
อ่า ก็คือปรึกษากันไว้แล้วว่าวันเกิดเราควรจะโดนเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคุยกับน้องเอิญไว้แล้วเออ
จะได้แบบ happy
จะได้ happy ก็
แล้ว happy ไหมล่ะ
happy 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 มาก ก็เดี๋ยววันเกิดน้องเอิญก็รอดูคลิปต่อไปนะครับ วันที่เท่าไหร่ครับวันเกิดคุณนะ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจินี่ไม่ไปเป่าเค้กแล้วเหรอ ซื้อเค้กเซเว่น
ไปไปไปก็บอกเขาก่อน เดี๋ยวผมไปเป่าเค้กเพราะว่าตอนนี้เค้กยังคนเขาเขาไม่มีนะฮะ
เค้กไม่มี
ถือว่าผิดแผนไปนิดนึง แต่ก็ประทับใจนะครับ วันนี้ประทับใจแบบสุดขีดสุดขีด เดี๋ยวเราไปเป่าเค้กกันดีกว่านะครับ ไป
ที่ที่วางได้ปะ
มาแล้ว
ให้พี่แฟมช่วยถือไหม
มาแล้ว ดูความใส่ใจของผู้หญิงคนนี้
เออ น่ารักอะ
คุณชมตัวเองได้ด้วยเหรอวะคนเราเนี่ย
เออ ต้องอวยพรก่อนไหม ขอให้พี่แฟมมีความสุขมากๆ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีอุปสรรคก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็เป็นคนดียิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเสมอเสมอเสมอ
มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ขอบคุณที่เกิดมาแล้วก็มาเจอกันนะคะ
ทุกคนอยากรู้ว่าผมอธิษฐานอะไรไหมครับ
ไม่บอกเออ
ไม่บอก <laughs> ผมปิดที่นี่เลยแล้วกันนะทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ มีความสุขมากจริงๆมันเป็นความสุขที่แบบมันหาคำอธิบายยากมากจริงๆนะคือครอบครัวมันก็จะเป็น
ใช่
moment อีก moment หนึ่งเนาะเราก็แยกในส่วนของการที่แบบเรามาคนที่เราชอบคนที่เราคุยด้วยหรือคนที่เราแบบว่ารู้สึกมันจะเป็นแบบนี้เหมือนแบบเป็น moment ที่พูดยากมากเลยเพราะว่ามันมันดีเกินคาดหมดเลยอ่ะเราคิดไว้แบบพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบเกิน limit ไปมันก็ดีน่ารักเก่งมากเก่งมากเก่งมากชอบครับไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอบคุณน้องเอิญครับที่ทำให้วันนี้ขอบคุณน้องเอิญจริงไม่รู้จะพูดยังไงจริง
どういたしまして。
ดูมันโอเคเนาะมันโอเคครับผมเขินไปหมดแล้วเนี่ยผมด้านในคือผมคุมตัวเองไม่อยู่แล้วผมจะกินเค้กแล้วนะครับแล้วของขวัญเป็นอะไรไหนโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยสิอ่าของขวัญให้พี่คืออะไรปีแรกน้องเอิญมีของขวัญนะทุกคน
อ๋อ ใช่ แต่ว่ามันไม่มีอะไรมากนะคะ นี่
เป็นรูปที่เราถ่ายกันอ่าตอนแรกใช่ไหมอันนี้คือรูปเต็มนี่ผมให้ดู
อ่าได้ตรงนี้เออ
อ่า ใช่นี่ตรงนี้ขึ้นตรงนี้นี่คือรูปเต็มจริงๆอ่ะคือรูป่นี้นะครับ
ใช ก็ไปวาดมานะคะ กับมือทุกสิ่งทุกอย่าง น่ารักปะ
<laughs> น่ารักน่ารัก
ชอบไหม
ชอบครับคือเราตกลงกันแล้วว่าของทุกอย่างต้องเกิดจากความพยายามและมีคุณค่าต่อใจไม่ต้องเอาปริมาณความแพงหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ลองเอาไปใช้ได้นะก็รอดูนะครับว่าผมจะเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเอิญอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะรอติดตามชมนะคะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบายกด subscribe ด้วยนะกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
ไปแล้ว